เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรี ก็ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญณธุดงคสถานชลบุรี โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม โดยนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเพื่อให้ใจหยุดนิ่ง พร้อมจะเป็นภาชนะรองรับบุญ เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้วนะคะ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้ชาวพุทธได้นำมาปฏิบัติตามเพื่อดับความทุกข์พบสุขที่แท้จริงค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันจุดประทีปโครงการรักวัดปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ตลอดพรรษา ยังความสว่างไสวให้เกิดขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ก่อนที่จะได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ด้วยค่ะ